คอนความความคืบหน้าของ fan meeting ครั้งที่สองของเราเป็นไงครับ
ก็อ่าคงจะรวมกับอาของสถานีครับกับกับช่องสามครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการคุยกันอยู่ครับก็เตรียมเพลงใหม่ด้วยเตรียมกำลังหาดูคอนเซ็ปต์คอนเซปต์ด้วยอะไรด้วยครับ
มีคนจับตามองเปรียบเทียบกับคอนเสิร์ตของ Give Me Five ของห้าหนุ่มว่าเออเราจะสู้กับเขายังไง
ครับ ครับก็ผมก็เป็นแค่คนตัวน้อยๆครับก็ฝากฝากให้กำลังใจฝากเชียร์ด้วยแล้วกันครับด้วยแล้วกันครับ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเจมส์
ตอนนี้ก็อยู่ในแค่แค่แค่ช่วงดำเนินการช่วงแรกเฉยครับก็คุยงานคุยอะไรกันเรื่อยๆครับ
อย่างครั้งที่แล้วที่บอกว่ามันจะมีการจัดขึ้นในปีหน้า
ครับ
พร้อมแล้วหรือยัง
หมายถึงครั้งครั้งใช่ครับปีหน้าปีหน้าปีหน้าครับปีหน้าก็คงจะเป็น
ปีหน้าไหม
ราวๆเดือนกุมภาครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุปอะไรครับกำลัง น่าจะครับน่าจะถ้ามีก็มีโอกาสสูงมีโอกาสสูงครับ
อืมอย่างเดือนกุมภาอย่างเงี้ยมันก็มีคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดไปชนกันเรากลัวจะแบบ แฟนคลับจะห่างหายไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางกับทางผู้ใหญ่ครับก็เรื่องเรื่องเวลาจัดเรื่องอะไรครับก็ต้องรอดูลงตัวอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าผมก็พยายามทำให้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่เรื่อยๆครับจะได้มีสนุกสนุกสนานกันไปเรื่อยๆครับ
โอเคเจมส์คะแล้วการเตรียมตัวไปร้องเพลงที่เกาหลีล่ะคะเอเชียนเกมอ่ะ
ครับตอนนี้ก็อ่า ร้องประมาณเดือนกันกันยาครับตอนนี้ก็ก็ก็เตรียมเตรียมตัวไปแล้วครับแต่ว่าคิดว่าว่าอยากจะมีเพลงใหม่ด้วยที่ที่เอาแบบพิเศษพิเศษเพื่อจะไปไปเปิดที่นู่นด้วยแล้วก็มาเปิดตัวในเมืองไทยด้วยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
คือยังก็ยังอยู่ในช่วงคุยอยู่เลยครับก็กำลังกำลังทำเพลงกันอยู่ครับ
อย่างเพลงใหม่ที่ว่าคือจะแต่งเองหรือเปล่า
ก็คงก็คงยังไม่ได้แต่งเองนะครับก็คงจะมีคนแต่งให้ครับ
ร้องเป็นภาษาเกาหลี
อ่ามีเป็นคงจะเป็นภาษาไทยครับภาษาไทย
อัปเดตละครหนึ่งในหนึ่งในช่วงหน่อยยังไงครับตอนนี้ถึงไหน
ครับ ตอนนี้ก็ได้ไป ตอนนี้ก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ติดขัดแล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเลยครับก็ก็ทุกทุกทุกอาทิตย์ก็ยังมีถ่ายมีถ่ายอยู่ตลอดครับผม
ไม่ต้องโดนแซวว่าร้อยเทคแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วก็กำลังถ่ายไปเรื่อยๆครับด้วยความสนุกสนานเมามัน ก็ก็พอเข้าที่เข้าทางครับเข้าที่เข้าทางก็เรารู้จัก character ตัวละครแล้วรู้จักเนื้อเรื่องแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยสบายขึ้นก็เข้าก็เข้ากับเข้ากับทีมงานได้เข้าทีมงานเรียบร้อยเข้าเข้ากับหลายๆอย่างเรียบร้อยก็โอเคขึ้นครับ
ตอนนี้เหลือฉากอีกเยอะไหมครับฉากต่อไป
ก็ส่วนมากแล้วป้าแจ๋วก็ชอบทำฉากใหญ่ๆก่อนครับเพราะว่าหลังๆจะได้เก็บง่ายๆไปแรกๆก็แบบว่าเหนื่อยหน่อยทำทำฉากใหญ่ๆครับ สนุกมากครับวันนี้ก็เรียกว่าเข้าที่เข้าทางครับก็เข้าขากันก็ระยะก็น่ารักดีครับฮาๆมากๆด้วย
อาแจมเห็นแบบว่า
นี่ตกลงกันมาใช่ไหมเนี่ย
เดินเดินกุมหัวกันสามคน
เอ๊ะไม่ตก นี่แบบว่าผมก็ซุบซิบซุบซิบอยู่เนี่ย
เห็นเป็นอีกคนนึงที่เพิ่งแบบขึ้นไอจีงอนฝากร้านอะไรอย่างงี้เออไปโดนอะไรมา
ครับ เพราะว่าจริงๆเพราะว่าหลังๆหลังๆผมผมเริ่มโพสต์ภาพครับแล้วก็พยายามจะอ่านคอมเมนต์ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีคอมเมนต์ครับรู้สึกว่าจะจะมีแต่ฝากร้านครับผมก็เลยก็เลยอยากอยากอ่านคอมเมนต์บ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยแบบขึ้นอันดับแล้วอะไรเงี้ยเลยงดฝากบ้างตามพิธีอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่ไม่ขึ้นหรอกครับผมเอาว่าอ่านไม่ทันจริงๆครับ
เออ
สดงว่าคอมเมนต์ที่เป็นแฟนเมนต์มานี่คือเราได้อ่าน
อ่านครับอ่านครับช่วงช่วงนี้ก็มีเวลาก็นั่งนั่งอ่านว่าว่าเขาคอมเมนต์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะตรงนี้ชอบถ่ายถ่ายรูปเล่นครับลงรูปครับ
อืม
ถ่ายรูปเล่นลงรูปเล่นเล่น
หลังจากตั้งกฎไปแบบแฟนๆว่าไงบ้างคะยังจะฝากอยู่ไหม
ก็ <laughs> มีบางส่วนครับแต่ว่าแต่ว่าทุกคนก็ happy ขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าจะคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานขึ้น
มีร้านค้ามาโอดครวญบ้างไหมคะทำไมไม่ให้ฝากแล้ว
<laughs> มีครับ คอนเสิร์ต
เข้มงวดไหมคะกับการที่แบบไม่ให้ฝาก
ครับ
ถ้าฝากจะบล็อกนะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับอย่างนั้นครับก็ผมก็ลงไปแหละครับก็คุณนางงดฝากร้านครับผม
มีแอบไปหลังไมค์กระซิบบอกเขาว่าไหมครับ
ไม่มีหลังไมค์ครับ <laughs> มันจะหลังไมค์ยังไงครับ
แสดงว่าใครอยากฝากก็ยังฝากได้อยู่
<laughs> อย่าสิครับ
แต่อยากให้น้อยลง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเจมส์อย่างล่าสุดเห็นไม่ค่อยออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่คนเลยมองว่าอัพค่าตัวอีกแล้วไม่มีอีเวนต์เลย
ครับ ผมไม่ไม่มีเลยครับก็มีแค่เรื่องของละครครับเรื่องของละครก็ทำละครอยู่
อ่า
แหมจะบอกว่า
จริงๆตอนนี้ rate ค่าตัวยังปกติเท่าเดิมอยู่ไหม
ครับ <laughs> ไม่มีเปลี่ยนแปลงหรอกครับ
อืมอืม
ก็เท่าเดิมครับก็ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ที่เขาคุยกันครับ
อ่าเพราะบอกจริงๆตอนนี้ค่าตัวของเรามันเกินแบบซุปตาคนอื่นๆไปแล้วเลยพี่อ้ำขึ้นไปอีกอะไร
ก็ โอ้ยก็คงก็คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็ยังทำทำเรื่องของโฆษณาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเราก็รับแต่ ทำแต่งานที่เป็นของของที่เราเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
อืม
ใช่
อย่างตอนนี้แฟนๆคิดถึงไหมคะแบบไม่ค่อยได้ออกงานสักเท่าไหร่
ก็คิดถึงครับมีคิดถึงครับแล้วก็แอบเล่นกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับคุยกันเล่นกันอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ไม่ได้มีการอัพค่าตัวเนาะ
ไม่มีไม่มีครับ